ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำเอฟเฟกต์ข้อความให้กลายเป็นเหมือนกับแสงนีออนลักษณะแบบนี้ แอป CapCut ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับแอป CapCut อีกเช่นเคยครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการทำข้อความให้กลายเป็นเหมือนกับแสงนีออนที่ไปเปิดตามร้านกลางคืนนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามในคลิปเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนที่จะไปทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลด Wallpaper ที่เป็นสีดำเพื่อที่จะมาทำในคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับ แล้วก็ไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เลือกในหมวดของรูปภาพนะครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยครับ จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะดึงรูปภาพเนี่ยไปสัก 10 วินาทีนะครับ ได้ 10 วินาทีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ไปใส่ข้อความกันนะครับ ซึ่งข้อความย้ำเลยนะครับว่าให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อสะดวกต่อการจัดรูปแบบนั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดกลับ แล้วไปที่คำว่าข้อความ แล้วก็บวกเพิ่มข้อความนะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไป ในตัวอย่างนี้ผมก็พิมพ์เป็นชื่อช่องของผมเลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่คำว่าสไตล์ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเลือกฟอนต์ที่มีความหนา เพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ขยายข้อความ ให้ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่คำว่า Effect นะครับ แล้วก็เลื่อนหา เอฟเฟกต์นี้นะครับ ก็จะออกประมาณว่า ตัวนี้นะครับ จะมีสีเหลืองกับสีออกชมพูนะครับ วันนี้เราเลือกเป็นสีเหลืองนะครับ กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ข้อความก็คล้ายกับแสงนีออนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่จบเป็นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มความน่าสนใจกันอีกครับ ก็ให้กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ แล้วก็ดึงข้อความนี้ให้เต็มคลิปของเราไปเลย ก็คือ 10 วินาทีนะครับ อาจจะเป็น 10 หรือ 11 วินาทีก็อีกนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆขยายนะครับ ขยายออกมานิดนึง แล้วก็พยายามเลื่อนนะครับ เลื่อนไปหาที่ 3 วินาที สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นเลข 03 นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็แตะที่แถบของข้อความแล้วก็เลือกแบ่งฉากนะครับ แล้วก็เลื่อนไปตอนสุดท้ายเช่นเดียวกัน เลื่อนกลับมา 3 นะครับ จาก 10 ลงมาเหลือ 7 หรือว่า 11 ลงมาเหลือ 8 นะครับ ถอยลงมานะครับ สมมุติตัวนี้ก็ประมาณเหลือ 8 นะครับ ตรงนี้คือ 8 จากนั้นก็กดคำว่าแบ่งฉากได้เลยครับ เราก็จะมีข้อความอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งข้อความนะครับจะค่อยๆแสดงขึ้น แล้วก็กระพริบ แล้วก็กระพริบนะครับ วิธีการทำง่ายนิดเดียวก็ให้เพื่อนๆไปแตะที่ส่วนที่ข้อความที่ต้องการใช้งานนะครับ อันที่ 1 กดเข้าไป เลื่อนหาข้างล่างจะมีคำว่า Animation อยู่นะครับ กดเข้าไป เราก็เลือกใช้นะครับในส่วนของการเข้า อันที่ 1 ผมจะเลือกใช้การเข้าแบบเบลอนะครับ เลื่อนไปที่คำว่าเบลอ แบบเข้าแบบเบลอนะครับ เราก็ดึงแถบตัวนี้เข้าไปเยอะๆหน่อย ให้มันค่อยๆฟืบมาลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ เราก็เลื่อนไปอันที่2นะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่อยู่ตรงกลาง แตะ1ครั้ง แล้วไปที่คำว่า Animation อันที่2นี้นะครับ ผมจะให้มันเป็นเล่นวน ให้มันแบบค่อยๆกระพริบทีละตัวอักษร ซึ่งก็จะใช้คำว่ากระพริบตรงนี้นะครับ กดเข้าไป มันก็จะกระพริบเหมือนกับแสงนีออนที่เป็นข้อความไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของความเร็วก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับจากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง และส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะให้มันแบบเหมือนแฟลชปิ๊บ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 อะไรประมาณนี้นะครับ แตะที่ข้อความสุดท้ายแล้วเลือกคำว่า Animation จากนั้นไปที่คำว่าเล่นวนเช่นเดียวกันครับ เราจะเลื่อนไปหาคำว่า Flash อันนี้เลยอยู่ท้ายๆนะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะกระพริบกระพริบนะครับ เหมือนกับว่าหลอดไฟกำลัง spark อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ เข้ามาแล้วก็กระพริบเป็นทีละตัวอักษร จากนั้นก็เหมือนแฟลชปุ๊บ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 อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับ เราจะใส่แสงอ่อนๆหลังข้อความนะครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับ ออกจากแอป CapCut ไป แล้วเข้าไปที่แอป PicsArt นะครับ กดเข้าไปที่ PicsArt จากนั้นกดที่เครื่องหมายบวกข้างล่างนะครับ เลื่อนไปข้างล่างสุดนะครับ เป็นพื้นหลังแบบภาพสีก็กดที่เป็นรูปตารางนี้นะครับ มันก็จะเป็นพื้นหลังแบบใสๆนะครับ ถ้ามีโฆษณาขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็สังเกตมุมใดมุมหนึ่งที่มีเครื่องหมายกากบาทเรากดที่กากบาท จะได้มาลักษณะแบบนี้ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าสติกเกอร์นะครับ แล้วค้นหาตรงนี้คำว่า Yellow Light หรือว่าแสงสีเหลืองนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยอยากได้เหลืองแบบไหน สมมุติผมจะใช้เป็นอันแรกเลยแล้วกันเนาะ กดเข้าไปจะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะครับ ดันมุมบนลงมา ให้มันแบนๆนะครับ ให้มันกับเท่าๆกันกับข้อความของเรา ห้ามอยู่ตรงกลางประมาณนี้ ขยายหน่อยนึง ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดคำว่านำไปใช้ แล้วก็กดเซฟตรงนี้ได้เลยครับ เขาก็จะทำการบันทึกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆกลับไปที่แอป CapCut นะครับ เลื่อนไปตำแหน่งหน้าสุด แล้วก็กดกลับ เราจะเพิ่มในส่วนของแสงสีเหลืองมาด้วยวิธีการใส่ภาพซ้อนก็บวกเพิ่ม Overlay จากนั้นก็ไปที่หมวดหมู่ของรูปภาพ แล้วก็เลือกที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มได้เลยครับ เขาก็จะมาลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็ขยายประมาณนี้นะครับ ลองเลื่อนดูครับให้มันเท่าๆกันกับข้อความของเรา จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ขยายนะครับ ขยายให้เต็มคลิปของเราไปเลย ก็คือ 10 หรือ 11 วิตามที่เพื่อนๆทำนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าแบ่งฉาก เราจะใช้คำว่าแข็งนะครับ แล้วก็ลดความทึบลงมาหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ตอนที่เราเริ่มคลิปข้อความมันค่อยๆขยายหรือว่าค่อยๆชัดขึ้นมา เราก็จะไปปรับแสงตัวนี้ด้วยนะครับ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆไปที่แอนิเมชันแล้วเลือกลักษณะการเข้าเป็นแบบเลือนเข้านะครับ แล้วก็ปรับระยะนิดนึง ประมาณนี้ ลองกดที่เครื่องหมายถูกต้องแล้วก็ลองไปเล่นดูครับ เลื่อนเข้าฟืบ แล้วก็เล่นทีละตัวอักษร จากนั้นตอนสุดท้ายแล้วก็กระพริบเป็นเหมือนแฟลชนั่นเองนะครับ ก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ เมื่อโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งออกนะครับ วิธีการส่งออกด้านบนนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกความละเอียดและก็อัตรา frame rate ได้เลย เมื่อโอเคแล้วเรากดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ได้เลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำข้อความที่มีแสงนีออนหรือว่าเอฟเฟกต์แสงแบบนี้นะครับ ลองเอาไปใช้กับคลิปของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปง่ายๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ